สวัสดีค่ะหมอแตงโมนะคะ วันนี้นะจะมา คือมีจากคำถามที่คนส่งเข้ามาถามเรื่อง คิว แอนด์ เอ แล้วก็อยากจะให้พูด ยกตัวอย่างเคสประทับใจเนาะคุณหมอ มานั่งนึกขึ้นได้ว่า อาจจะไม่ใช่เคสประทับใจแต่เป็นคำถามแปลกๆที่คุณหมอเคยได้รับจากคนไข้ดีกว่าเพราะมันตลกมันตลกดีนะคะแล้วหลายๆคนช่วยช่วยคิดคำตอบให้คุณหมอหน่อยนะคะว่าจะตอบ คำถามเหล่านั้นอย่างไรนะคะ แต่ก่อนอื่นนะขออนุญาตแนะนำนะคะน้องคนนี้นะคะที่เห็นนะคะโผล่เกือบทุกคลิปเลยนะคะ นั่นแต่ น้องคนนี้นะคะไม่เคยมีชื่อนะคะแล้วก็อยู่ณตำแหน่งนี้นะคะวนเวียนไปไปมามานะคะอยู่ข้างหลังบ้างข้างบนบ้าง <laughs> นะคะ แล้วก็มีแฟนคลับของกลุ่ม พี่แทนกับหมอแตงโมนะคะ ช่วยตั้งชื่อให้เขาบอกว่าให้ชื่อ เหมือนกับเป็นญาติของโรซี่ละกันเขาบอกว่าให้ชื่ออะไรนะ โรชเอ้ยไม่ใช่ รอยส์รอยส์ที่แปลว่าที่เป็นช็อกโกแลตรอยส์นะนะคะใช่ไหม อ่าโรเซ่รอยส์ the dog มีชื่อกลางด้วยนะคะชื่อโรเซ่นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็เจ้าตัวนะคะพี่แทนก็ได้ตั้งชื่อให้น้องหมาตัวนี้แล้วนะคะ เขาก็ไปสังเกตเห็นนะว่ามันมีหมาตัวนี้อยู่แล้วก็ตั้งชื่อให้ว่าชื่อน้องโมนานะคะโมนาหรือโมนานะโมนาชื่อกลางว่าลิซ่านะคะก็คือโมนาลิซ่านั่นเองนะคะ แบบพิงน้องโมนานะคะ say hi ก็แล้วแต่ละกันว่าจะชื่ออะไรใครจะเรียกอะไรก็ได้นะหมอก็เรียกว่าน้องหมานี่แหละนะ <laughs> นะคะ หมาหน่อยนะคะโอเคอ่ะมาเข้าเรื่องดีกว่า <laughs> คำถามคือเนื่องจากเป็นหมอผิวหนังนะบางทีก็จะได้คำถามอะไรที่มัน ไม่คาดคิดแล้วฟังดูก็ไม่รู้จะตอบยังไงเหมือนกันนะซึ่งเอาดีๆคนไข้ก็ไม่ได้ตั้งแต่จะเล่นตลกหรือว่าถามกวนเขาก็ไม่ได้ตั้งใจจะถามให้มันขำหรือมันให้มันแบบว่าเราแบบ อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าบางทีเราก็งงนะว่าเราจะตอบอย่างไร คำถามแรกนะก็คือว่า คนไข้คุณหมอน่ะก็คือพาพ่อพาลูกมานะคะเอ่อที่โรงพยาบาลแล้วก็ลูกอ่ะเหมือนกับเป็นตุ่มคันหลายๆจุดตามแขนตามขาอย่างเงี้ยนะคะซึ่งลักษณะก็เข้าได้กับลักษณะของการโดนแมลงชนิดใดชนิดหนึ่งกัดนะคะนะเออลักษณะการโดนแมลงกัดก็จะสังเกตเห็นง่ายๆคือจะเป็นตุ่มนูนคันนะคะแล้วก็จะห่างๆกันกระจัดกระจายไม่ได้เป็นปื้นผื่นปื้นแบบนี้นะคะห่างๆกันกระจัดกระจายมีรอยเกาๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งเนี่ยก็คือเป็นลักษณะทั่วไปของการโดนแมลงกัดไม่ว่าจะเป็นแมลงชนิดใดก็ตาม คุณหมอไม่สามารถที่จะบอกชนิดแมลงได้เพราะว่า เอ่อปฏิกิริยาบนผิวหนังของคนไข้แต่ละคนจากการโดนแมลงชนิดเดียวกันชนิดเดียวกันกัดก็อาจจะไม่เหมือนกัน อย่างเช่น สมมติโดนยุงเอ่อบางคนก็อาจจะเป็นแค่ตุ่มเล็กๆ บางคนก็อาจจะขึ้นเป็นผื่นเหมือนลมพิษเป็นเป็นแบบนูนใหญ่เหมือนลมพิษใหญ่ๆเลย ซึ่งคุณหมออาจจะเป็นแบบนั้นเวลาโดนยุงกัดอ่ะจะเป็นตุ่มนูนใหญ่มากจากจุดเดิมอะนะคะ หรือบางคนกลายเป็นลักษณะเหมือนกับเป็นตุ่มน้ำได้ด้วยซ้ำนะในบางคนนะคะ แต่ว่าเจอน้อยนะคะ หรือในลักษณะบางเอ่ออาจจะเป็นในส่วนของอาจจะในบ้านเลี้ยงเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวพวกตัวหมัดตัวไออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นตัวหมัดตัวอะไรอย่างเงี้ยจะโดนกัดได้หรือว่าเอ่อไปเล่นตามแบบในสวนในอะไรอย่างงี้ก็โดนแมลงอะไรสักอย่างนึงเนี่ยแหละนะคะ ซึ่งคุณหมอก็ไม่ใช่นักแมลงวิทยาก็เลยจะไม่ทราบว่ามันมีแมลงอะไรบ้างนะคะ แต่ใดก็ตามแต่การโดนแมลงกัดก็คือจะรักษาเหมือนกันนะคะ รักษาเหมือนกันก็คือการให้ถ้าคันมากก็ให้กินยาแก้แพ้ด้วยนะทาทายาเป็นแบบกลุ่มสเตียรอยด์อ่อนๆทาแป๊บเดียวไม่ต้องนาน สามวันก็หายแล้วนะคะนะแล้วก็หรือไม่ต้องทำอะไรกับมันเลยเดี๋ยวมันก็ยุบหายไปเองก็ได้นะคะแต่ว่าจะมีแค่แมลงบางชนิดเท่านั้นนะที่มันจะมีเป็นแบบ typical เป็นลักษณะที่แบบแตกต่างจากการกัดประเภทอื่นอ่าก็มีด้วงก้นกระดกจำได้ไหมเคยทำอยู่คลิปนึงนะคะด้วงก้นกระดกมักเจอในหน้าฝนนะลักษณะก็คือจะโดนแบบเหมือนแบบเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนเป็นรอยไหม้เลยอ่ะรอยไหม้หรือว่าเหมือนแบบโดนหรือบางทีอาจจะเข้าใจผิดว่าเป็นงูสวัสด์เป็นอะไรที่แบบเป็นรอยแดงเป็นปื้นเป็นอย่างเงี้ยนะคะนะดูดูน่ากลัวนิดนึงนะคะแล้วเอ่อนั่นค่ะคือด้วงก้นกระดกมาแบบเป็นแถวหน้าแถวอะไรอย่างงี้นะอีกชนิดหนึ่งที่เอ่อไม่มีในเมืองไทยแต่ว่าจะเจอตามเมืองนอกอเมริกาเจอเยอะมากนะคะเวลาไปโรงแรมนะใดๆเนี่ยตามพรมตามอะไรเนี่ยห้ามเอาเอ่อกระเป๋าเดินทางไปวางบนพื้นเพราะว่ามันจะมีเขาเรียกว่า bed bug ก็คือแมลงเตียงเราใช้คำว่า bed bug แต่เมืองไทยโชคดีว่าไม่มี bed bug bed bug เนี่ยจะชอบเกาะตามเตียงตามในพรมในกระเป๋าเดินทางใต้เตียงคือคือคือพลิกฟูกเข้ามาใต้เตียงเนี่ยถ้าเกิดแบบมันมามันเข้ามาในอพาร์ตเมนต์ในห้องของเราเนี่ยที่อเมริกาตอนคุณหมออยู่บอสตันคุณหมอก็เจอมาตัวหนึ่งนะมันก็เกาะใต้เตียงคุณหมอเนี่ยแหละบางทีมันก็เอ่อมาหรือว่าอยู่ตามแบบโซฟาอย่างเงี้ยนะคะนะเอ่อถ้าคุณเดินทางไปอเมริกาหรือยุโรปหรืออะไรยุโรปไม่แน่ใจนะมี bed bug หรือเปล่าเออแต่อเมริกาเนี่ยชัวร์มีแน่นอน <laughs> ถ้าคุณไปอเมริกาแล้วคุณห้ามเอาเอ่อกระเป๋าเดินทางวางบนบนพื้นเด็ดขาดให้เอาวางบนเขาจะมีไอ้โต๊ะที่เป็นขาตั้งอ่ะนั่นแหละเนี่ยไว้สำหรับวางกระเป๋าเดินทางหรือคุณต้องวางบนโต๊ะเท่านั้นนะคะเพราะว่าเพื่อไม่ให้ bed bug เนี่ยมันเข้าไปเกาะในกระเป๋าเดินทางคุณถ้ามันเข้าไปเกาะบนกระเป๋าเดินทางคุณนะคุณก็จะถือมันไปทุกหนทุกแห่ง ทั่วโลก เพราะมันจะเกาะอยู่อย่างนั้นนะ แล้วมันก็จะหลบอยู่ในซอกในหลืบใดๆอ่ะนะคะ เออ คลานลงมาลงพรมลงเตียงลงเอ่อนี่ได้เลยนะ ซึ่งลักษณะของการโดน bed bug กัดก็จะเป็นลักษณะ typical เขาเรียกว่ามันจะมันจะมากัดตอนเรานอน แล้วมันก็จะแบบมีสามมื้อ มันจะกัดเป็นสามตุ่มเรียงกัน หนึ่ง สอง สาม มันก็จะชอบกัดตามแขนเนี่ยแหละนะคะ ก็คือ breakfast lunch and dinner นะ อันนี้จริงจริงๆเขาเรียกว่าก็คือมากินมื้อเช้าก่อน มากัดก่อน แล้วก็คลานขึ้นมากัดมื้อกลางวัน แล้วก็คลานมากัดมื้อเย็น สามตุ่มเรียงกันอย่างนี้เลยนะ นี่ก็คือลักษณะถ้าเจอก็คือ bed bug คุณหมอเจอมาเจอมากับตัวนะคะ มันคลานมาจากห้องอื่นน่ะ เออ มันเจ๋งไหม แล้ว แล้วมันมาเกาะอยู่ใต้เตียงคุณหมอโชคดีว่ามีแค่ตัวเดียว บางห้องสกปรกมากๆ มีประมาณแบบ ยี่สิบสามสิบ ตัวน่ากลัวมาก ตัวเล็กประมาณเนี้ย ประมาณแบบปลายนิ้วก้อย bed bug เนี่ย คือจะลอยลอยเนี่ย เรา เราคันมากคันกว่ายุงทั่วไปแบบประมาณ สิบ ล้านเท่า แล้วก็จะทิ้งรอยดำไว้ประมาณ สอง ปี <laughs> นะคะ คือเข็ดมากเลยอ่ะ ใคร ใครอย่าได้โดนชนะ bed bug นะ อ่า คุณพ่อเขาก็ถามว่า อ่ะ เข้าเรื่องนะคะ ให้ความรู้นิดหน่อยนะคะ คุณพ่อก็ถามว่า ทำไมลูกถูกแมงกัด แล้วทำไมพ่อไม่ถูกกัดครับ เราก็แบบอึ้ง อ่ะ ทุกคนจะตอบว่าอย่างไร <laughs> ทำไมลูกถูกกัดแล้วไม่พ่อ พ่อไม่ถูกกัดอ่ะ เหมือนเป็นปริศนาธรรมเลยเนาะ เออ เรา เราก็เลย เออ คุณพ่ออาจจะดูดุก็ได้ไหมคะ <laughs> ยุงไม่กล้ากัดหรือเปล่า เออ อุณหภูมิร่างกายแบบกัดผิวเด็กนิ่มๆหรือเปล่านะคะ อันนี้คุณหมอบอกไม่ <laughs> ไม่รู้นะ อันนี้คุณหมอไม่รู้จะตอบยังไงจริงๆ <laughs> คำถามนี้ก็ เอิ่ม ไปถาม เอ่อ พี่แทนลูกถูกแมงแมลงกัด แล้วทำไมพ่อไม่โดนแมลงกัด พี่แทนก็จะถามกับคนไข้ว่า แล้วทำไมแมลงตัว ตัวแรกตัวหนึ่ง หนึ่งตัวเนี่ย กับอีกตัวหนึ่งเนี่ย ทำไมตัวหนึ่งมันดุแล้วมันไปกัด ทำไมอีกตัวหนึ่งมันถึงไม่ดุแล้วมันไม่ไปกัดล่ะ อืม แล้วเราจะทำยังไง เราก็ต้องฝึกแมงให้เชื่อง เพื่อแมงจะได้ไม่กัด <laughs> ตอบเหมือนฝึกหมาเลย <laughs> ฝึกแมลง <laughs> ไม่ให้กัด ทำให้ไอ้มันเชื่อง มันจะได้ไม่ดุ แล้วมันจะได้ไม่ไปกัด เออ นะคะ อ่ะ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไร <laughs> คำถามถัดมาที่คุณหมอเจอนะคะ ก็คือว่าทำไมเวลาเราแบบหาผม ผมงอกอะ เหมือนยิ่งหายิ่งเจอ เคยเป็นไหมแบบยิ่งหาผมงอกยิ่งเจอผมงอกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจากตอนแรกที่แบบตอนแรกก็ควานดูตอนแรกก็เหมือนจะเห็นหนึ่งเส้นเนาะแล้วพอควานไปเรื่อยๆเริ่มเอ๊ะทำไมมันกลายเป็นสามสี่ห้าหกเจ็ดเส้นแล้วมันโผล่ออกมาแบบอย่างง่ายดายแต่ตอนแรกก็ไม่ได้เห็นนะอะไรอย่างเงี้ยทำไมยิ่งหาผมงอกยิ่งเจอ ช่วยช่วยกันตอบลงมาข้างล่างนะคะ ส่วนในความคิดคุณหมอนะคะ ก็คือว่า ถ้าไม่หามันก็ไม่เจอไงคะ ถ้าไม่หามันก็เลยเจอไง แต่ไม่เห็นเองไง ไม่ได้หา <laughs> ปัญหาปริศนาธรรมได้ทีใดก็ต้องแบบถามพี่แทนตลอดเลย แต่ว่าได้คำตอบตลกตลอดเลยนะคะ ก็คือว่าว่าอะไรนะ ทำไมหาผมงอกแล้วยิ่งหายิ่งเจอ เพราะพี่แทนพี่แทนตอบว่าก็เพราะหาถูกจุด ถ้าไปหาตำแหน่งอื่นที่ไม่มีผมงอกก็คือหาไม่เจอ แต่เผอิญไปหาเจอที่เจอผมงอกพอดีก็เลยเจอนั่นเองนะคะ <laughs> คลิปนี้คือแบบว่า <laughs> คลิปนี้คือเน้นขำนะ มาดูขำๆแล้วกันเนาะนะ แล้วก็อ่ะคำถามสุดท้ายแล้วพอละ อันนี้ก็มีคนถามมาจริงๆนะคะ ใน YouTube นี่แหละนะคะ อยู่ในคลิปได้คลิปหนึ่งนะคะ เขาถามว่าทำไมถอนหนวดแล้วถึงปวดหัว ครับ นี่นะคะ คุณหมอก็ ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะคุณหมอไม่เคยมีหนวดนะคะ ทีนี้คุณหมอก็มาคิดแบบ เฮ้ยเขาอาจจะซีเรียสก็ได้นะเนี่ย ถอนหนวดแล้วมีมีปวดหัวเนี่ยนะคะ เอ่อ ก็เลยก็เลยเดาเอาว่ามันน่าจะเป็นแบบตำแหน่งที่มีหนวดอ่ะ มันอาจจะเป็นเป็นตำแหน่งของเอ่อที่เส้นประสาทในการรับความรู้สึกบนใบหน้ามันมาเลี้ยงนะคะ ส่วนใหญ่ตำแหน่งของหนวดก็อยู่ตรงนี้ใช่ไหม ซึ่งมันจะเป็นแอเรียของเส้นประสาทที่รับความรู้สึกบนใบหน้าเนี่ย จะตั้งแต่ตรงนี้ยาวขึ้นมาถึงนี่เลยนะคะ ขมับโซนนี้เลยนะคะ นี่คือตำแหน่งที่รับความรู้สึกบนใบหน้า ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ตำแหน่งที่ทำให้กล้ามเนื้อขยับนะ เอ่อ เป็น เป็นคนละ เอ่อ เส้นประสาทนะคะ เส้นประสาทตรงนี้นะคะ เขาเรียกว่าเส้นประสาท เอ่อ เป็น cranial nerve ห้า สาม นะคะ นะ ฟังดูยากเนาะ เส้นประสาทคู่ที่ห้า โซนที่สาม <laughs> นะคะ ก็คือเป็น อ่า รับความรู้สึกนะคะ ซึ่งคุณหมอก็เดาว่า พอเป็นหนวดตรงนี้เนาะ แล้วก็พอไปถอนมันจึ้งปึ้งเงี้ย มันก็คงแบบ เซนซิทีฟขึ้นมา แล้วมันก็คือคงแบบปี๊ดขึ้นไปถึงหัวตรงเนี้ย มันก็เลยปวดหัวตรงนี้ แบบเหมือนกับความรู้สึกเหมือนจะปวดหัวหรือเปล่า อะไรเงี้ย เดาเดานะคะ เออ อันเนี้ยก็คือตอบตามแบบว่าหลักการแพทย์เลยนะ <laughs> แต่คุณหมอไม่มีหนวดไง เออ คุณหมอไม่มีหนวดแล้วจะทำยังไง คุณหมอก็เลยไม่ทราบว่าเราแบบมีใครเป็นที่มีในส่วนของการถอนหนวดแล้ว แล้วปวดหัวไหมคะ ก็ช่วยกันลงมาตอบด้วยนะคะ นะคะ เจ้าเก่าเวลาเดิมก็พี่แทนก็ได้ให้คำตอบไปว่า พี่แทนก็ตอบ อ่า น้องแตงว่า เพราะว่าถอนหนวด คือหนวดมันเยอะอ่ะ มันหลายเส้นเนาะ กว่าจะถอนจนหมดก็เลยแบบเครียด รู้สึกเครียดถอนไม่หมดสักทีก็เลยปวดหัว <laughs> หรือว่า หรือ หรือว่าพอดึงดึงหนวดแล้วอ่ะมันเจ็บ ก็เลยแบบเกร็งแบบเกร็งหน้าขึ้นมาเจ็บอย่างเงี้ย <laughs> มันก็เลยปวดหัวหรือเปล่าเออนี่พี่แทนบอกแต่พี่แทนก็ไม่ยอมลองถอนหนวดให้ให้เราดูนะเราก็เลยไม่รู้อืมเราก็เลยไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่นะคะอาจจะเป็นคนที่มีความเซนซิทีฟมากอ่ะอันนี้ตอบตอบตาม เอ่อ ถ้าเป็นทางการแพทย์ก็น่าจะมีความ sensitive มากนิดนึงคือเส้นประสาทบนใบหน้ามันเป็นอะไรที่ sensitive อยู่แล้วล่ะนะคะใน area ใดๆนะคะเรายิ่งหนวดที่มันเป็นขนแข็งๆดึงยากๆเนี่ยนะคะมันก็อาจจะไปแบบเอ่อจี๊ด <laughs> จี๊ดผิวจี๊ดใจใดๆอย่างเงี้ยนะคะก็เลยก็เลยรู้สึกอ่ะบางคน sensitive มากๆมีการปวดหัวได้เอ่อไม่ทราบว่าเป็นปวดหัวลักษณะใดแบบไมเกรนหรือว่าปวดหัวแบบ ขมับหรือตรงไหนอันนี้เขาเขาไม่ได้ให้อธิบายไว้อะนะคะเขาไม่ได้ให้คำตอบไว้แต่เขาแค่ถามมาแบบตรงๆอย่างนั้นเลยนะคะซึ่งคุณหมอก็เลย ไม่เคยเจอมาก่อนเพราะคุณหมอไม่มีหนวดแล้วก็คุณหมอก็ไม่เคยเจอ ผู้ชายคนใดบ่นแบบนี้มาก่อนนะคะก็เลย ตอบ ไม่ได้ <laughs> ก็คือถ้ารู้ว่า ถอนหนวดแล้วปวดหัวก็อย่าถอนดีกว่าเนาะแล้วก็ใช้วิธีการ โกนไหมหรือว่าตัด นะคะก็น่าจะง่ายกว่าแหละแล้วก็อีกอย่างหนึ่งหนวดมันมีหลายเส้นไงอย่างที่บอกที่พี่แทนบอกนะ ก็โกนอาจจะเร็วกว่าแล้วก็ไม่เครียด ไม่เครียดโกนแบบเออกริบเลยอย่างนี้นะคะแล้วก็ก็จะได้เออเขาเรียกว่าอะไร ไม่เครียดแล้วก็ไม่ปวดหัวนั่นเอง เกลียดคำตอบมากเลยเขาเขาไปแอบซุ่มดูอยู่นะคะเนี่ย <laughs> เออเนี่ยแหละก็เป็นคำถามแปลกๆที่หมอสกินมักเจอ มีอีกอ่ะมีเยอะมากเลยอ่ะซึ่งแบบบางทีเราก็ตอบไม่ได้นะคือตอนเราแบบเขาถามเขาก็จริงจังกันนะแบบว่า อ้าวแล้วทำไมลูกผมโดนกัดแล้วทำไมตัวพ่อไม่โดนกัดล่ะ เราก็แบบเอ้าแล้วพ่อกับลูกไปยืนอยู่ที่เดียวกันหรือเปล่าหรือว่าพ่อแบบฉีดน้ำหอมเยอะหรือเปล่าพ่ออาจจะดูดุร้ายยุงกลัวหรือใดๆอย่างนี้หรือเปล่าคือเราไม่รู้ไง <laughs> ไม่ไม่รู้ activity หนึ่งคือไม่รู้ด้วยว่าโดนแมงอะไรกัดสองไม่รู้ด้วยว่าไป activity ที่ไปโดนกัดไปอยู่ตรงไหนมาด้วยคือคุณพ่อเขาก็ไม่รู้ว่าว่าไปโดนอะไรด้วยซ้ำตั้งแต่แรกเริ่มเดิมทีใช่ไหมคะไปผมหงอกอะไรใดก็คือแบบว่าอืมโจ๊กอะโจ๊กเวอร์นะคะ <laughs> ล่ะก็พอเป็นพิธีมาใส่ฮานะคะเพราะว่าใส่สวยใส่ขำนะคะเอ่อโอเคเดี๋ยวคลิปถัดไปจะทำเล่าเรื่องเคสประทับใจเคสประทับใจก็มีค่ะมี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 เป็นเอ่อแต่แต่ไม่ใช่เคสผิวหนังเป็นเคสตอนสมัยอ๋อเป็นเคสโรคผิวหนังใช่แต่ว่าเป็นตอนสมัยเรียนเอ่อยังไม่ได้ไปยังไม่ได้ไปเรียนต่อเอ่อผิวหนังแต่ว่าเป็นตอนแบบเป็นนักเรียนเอ่อปีหกอะค่ะนะคะเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะคะ แต่วันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายน้อง นี่ด้วยค่ะ <laughs> ชื่ออะไรแล้วนะ โรเซ่ หรืออะไรนะ โมนาลิซ่าโรเซ่นะคะ มีใครอีกคะ จีซู <laughs> เอาให้หมดอยากชื่ออะไรชื่ออ่ะใครอยากตั้งชื่อน้องคนนี้ว่าอะไร ครีเอทีฟมานะคะ เม้นลงมาด้านล่างนะคะ โอเค วันนี้ไปก่อนละค่ะ บ๊ายบายค่ะ